น้ำคือปัจจัยสำคัญสำหรับสิ่งมีชีวิตบนโลกเป็นอย่างมาก ร่างกายของมนุษย์มีน้ำเป็นองค์ประกอบคิดเป็นประมาณ 60% ของน้ำหนักตัว อย่างไรก็ตาม สัดส่วนของน้ำในร่างกายจะแตกต่างกันไปตามช่วงอายุ เพศ และปัจจัยด้านอื่นๆ โลกของเรามีน้ำเป็นองค์ประกอบ 3 ใน 4 ส่วน สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกล้วนพึ่งพาอาศัยน้ำ นี่คือปัจจัยที่ทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์มองหาดาวที่ออกห่างไปไกลแสนไกลจากบ้านของเรา เพื่อตามหาแหล่งกำเนิดของชีวิตใหม่ๆในเอกภพ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้กับดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีก สามารถกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ การตามหาน้ำและค้นพบน้ำในอวกาศ เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของนักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์มากเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟัง เนื่องจากน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับการดำรงชีวิตที่เรารู้กัน ซึ่งสามารถนำไปสู่การศึกษาความเป็นไปได้ในการค้นพบสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆอีกด้วย อีกปัจจัยที่เราต้องค้นหาน้ำคือการขยายการอยู่อาศัยของมนุษย์ออกไปนอกโลกหรือนอกอวกาศ ซึ่งเราต้องพึ่งพาน้ำในการดำรงชีวิตนั่นเองครับ ซึ่งการจะค้นหาน้ำที่มีสถานะเป็นของเหลวในอวกาศ เรียกได้ว่ายากยิ่งกว่าการงมเข็มในทะเลอีกครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เจอเลย แต่น้ำที่เราเจอหรือตรวจพบนั้นอาจจะอยู่ในสถานะน้ำแข็งหรือละอองน้ำ ไม่เหมือนน้ำที่อยู่บนโลกแต่อย่างใด จากการศึกษามาหลายสิบปี นักวิทยาศาสตร์ได้พบหลักฐานการมีอยู่ของน้ำในหลายรูปแบบบนดาวเคราะห์และดวงจันทร์ในระบบสุริยะมากมาย รวมถึงห้วงอวกาศระหว่างดวงดาว ตัวอย่างเช่น น้ำบนดวงจันทร์และน้ำบนดาวอังคาร ดาวเคราะห์เพื่อนบ้านของเรา มีการค้นพบน้ำแข็งในขั้วของดวงจันทร์และดาวอังคารครับ โดยเฉพาะในแหล่งน้ำแข็งใต้ผิวดาว น้ำเหล่านี้มีความสำคัญต่อการพัฒนาและการสำรวจการอยู่อาศัยบนดาวเคราะห์เหล่านี้ในอนาคตครับ หรือการค้นพบน้ำในรูปแบบของไอน้ำก็มีหลากหลายการค้นพบเช่นเดียวกัน ไอน้ำถูกพบในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ขนาดยักษ์เช่นดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ และในดวงจันทร์ของพวกมันด้วยเช่น ดวงจันทร์ยูโรปาและเอเซลาคัส ซึ่งเชื่อว่ามีมหาสมุทรใต้เปลือกน้ำแข็งที่ปกคลุมบนดวงจันทร์นั่นเองครับ สำหรับการค้นพบน้ำในระบบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะนั้น นักดาราศาสตร์ยังได้ค้นพบไอน้ำในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหลายดวงด้วยกัน โดยการค้นพบนี้ได้ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศในการตรวจหา อาทิเช่น กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลซึ่งเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสำรวจสัญญาณของน้ำในระบบดาวเคราะห์ดวงต่างๆที่ห่างออกไป ที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นหรือในปัจจุบันเราก็มีกล้องเจมส์เว็บที่คอยเป็นดวงตาให้กับเราในการตามหาน้ำอีกด้วยครับ ความจริงแล้วน้ำในอุกกาบาตและดาวหางก็มีเช่นเดียวกันครับคุณผู้ฟัง น้ำแข็งที่อยู่ในอุกกาบาตและดาวหางมีส่วนสำคัญในการศึกษาว่าดาวหางอาจเป็นแหล่งน้ำที่มาสู่โลกในช่วงยุคเริ่มต้นของระบบสุริยะก็เป็นได้ แต่หลายทฤษฎีก็มีความขัดแย้งกันอยู่ไม่น้อยครับ บางคนเชื่อว่าดาวหางมากมายนำน้ำมาอย่างโลก หรือบางคนอาจมีความเชื่อว่าโลกมีองค์ประกอบเป็นน้ำมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว การค้นพบน้ำในอวกาศนั้นเป็นก้าวสำคัญในการศึกษาจักรวาล และการวางแผนเพื่อการตั้งถิ่นฐานนอกโลกของมนุษย์ครับ เพราะนั่นคือปัจจัยขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตของพวกเรา และแน่นอนว่าเราขาดมันไม่ได้ ตัวอย่างที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือการผลิตน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค หรือเรียกว่าการดำรงชีวิตนอกโลกนั่นคือการใช้น้ำบนสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ISS บนสถานีอวกาศนานาชาติ การจัดการระบบน้ำเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวครับ เนื่องจากการส่งน้ำขึ้นจากโลกมีค่าใช้จ่ายสูงมากๆ และยากลำบากเป็นอย่างมาก นักบินอวกาศจึงต้องใช้ระบบรีไซเคิลเพื่อให้มีน้ำดื่มเพียงพอต่อการดำรงชีวิตบนนั้น โดยกระบวนการหลักที่ใช้ในการรีไซเคิลน้ำจากของเสียของเหล่านักบินเอง และความชื้นในอากาศ แปลงสภาพกลับมาเป็นน้ำดื่มที่สะอาดมากๆครับ ฟังมาตรงนี้หลายคนคงจะมองว่ามันหยีๆนะครับ แต่ว่าเขาว่ากันว่าน้ำที่มีการรีไซเคิลของนักบินอวกาศเนี่ยสะอาดยิ่งกว่าน้ำที่เราดื่มกันทั่วไปซะอีกครับ การรีไซเคิลน้ำบนสถานีอวกาศนานาชาติจากหลายส่วนด้วยกันนะครับ การรีไซเคิลน้ำจากปัสสาวะก็เป็นส่วนหนึ่ง น้ำจากปัสสาวะของเหล่านักบินอวกาศทุกคนเนี่ยจะถูกเก็บลงเข้าสู่ระบบรีไซเคิลบนสถานี และระบบรีไซเคิลนี้สามารถแยกเอาน้ำออกมาเพื่อใช้ดื่มได้ น้ำที่ผ่านกระบวนการกรองจะมีความสะอาดใกล้เคียงกับน้ำดื่มบริสุทธิ์บนโลกของเราเลยครับ หรือการเก็บรวบรวมความชื้นจากอากาศ แน่นอนว่าบนอวกาศเนี่ยนักบินอาจจะมีการสูญเสียน้ำจากการหายใจ เหงื่อในรูปแบบความชื้นนี้จะถูกเก็บรวบรวมนะฮะด้วยระบบควบคุมอากาศและรีไซเคิลให้กลายเป็นน้ำดื่มได้อีกช่องทางครับ และอีกวิธีคือการขนส่งน้ำจากโลก ถึงแม้ว่าจะมีระบบรีไซเคิลที่ดีก็ตามนะครับ แต่สถานีอวกาศนานาชาติหรือ ISS เนี่ยก็ยังต้องพึ่งพาการขนส่งน้ำจากโลกเป็นระยะครับ ด้วยปัจจัยด้านความต้องการที่สูงมาก การรีไซเคิลอาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักบินได้ โดยจะขนส่งน้ำไปยังยานอวกาศที่ส่งเสบียงต่างๆ ให้นักบินอวกาศ ที่เราชอบเรียกว่ายานส่งเสบียงที่ปล่อยขึ้นบ่อยๆครับ คำถามที่หลายคนอาจสงสัยคือ แล้วน้ำแข็งบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบสุริยะ มีความคล้ายคลึงกับน้ำแข็งบนโลกหรือไม่ ถ้ามองในแง่ขององค์ประกอบหลัก ซึ่งก็คือ H2O นั่นก็คือน้ำที่เรารู้จักกันครับคุณผู้ฟัง แต่จะมีความแตกต่างที่สำคัญบางประการด้วยครับ ซึ่งจะเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อม และคุณสมบัติทางกายภาพของน้ำแข็งบนดาวเคราะห์เหล่านั้น ในความคล้ายคลึงก็มีความแตกต่างอยู่โดย ความคล้ายคลึงนี้คือองค์ประกอบหลักๆ น้ำแข็งที่พบในระบบสุริยะอื่นๆ มักเป็นน้ำแข็ง H2O เหมือนน้ำแข็งบนโลกของเรา ซึ่งน้ำแข็งเหล่านี้ประกอบไปด้วยโมเลกุลไฮโดรเจน และออกซิเจนครับ ส่วนเรื่องของโครงสร้างโมเลกุลนั้น น้ำแข็งที่เกิดขึ้นในสภาวะอุณหภูมิที่ต่ำจะมีโครงสร้างโมเลกุลที่เหมือนกับน้ำแข็งบนโลกเป็นอย่างมาก ส่วนในด้านของความแตกต่างก็จะมีอยู่ไม่น้อยครับ ขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมบนดาวเคราะห์ดวงนั้นๆอีกด้วย บางครั้งอยู่ในสภาวะสุญญากาศที่แรงดันความกดอากาศต่ำมากเลยทีเดียว เช่นน้ำแข็งบนดาวอังคารหรือน้ำแข็งบนดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสบดี น้ำแข็งเหล่านี้อาจมีคุณสมบัติทางฟิสิกส์ที่แตกต่างกัน ปัจจัยด้านการปนเปื้อนสารเคมี ก็เป็นอีกหนึ่งประการที่จะทำให้น้ำบนอวกาศไม่เหมือนกับบนโลกไปซะทีเดียวครับ น้ำแข็งในอวกาศหรือบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆเนี่ยอาจจะปนเปื้อนด้วยสารประกอบอื่นๆ เช่นคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 ซึ่ง ทำให้เกิดน้ำแข็งแห้งหรือแอมโมเนีย และสารที่มีอื่นๆที่อยู่บนดาวเคราะห์ดวงนั้นๆ หรืออาจจะเป็นสสารที่ไม่พบในปริมาณมากบนโลก สสารปนเปื้อนเหล่านี้อาจทำให้คุณสมบัติของน้ำแข็งแตกต่างกัน จากน้ำแข็งที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม น้ำแข็งบนดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ มีองค์ประกอบหลักที่เหมือนกับน้ำบนโลก แต่ความแตกต่างของสภาวะแวดล้อม เช่นอุณหภูมิ แรงดัน และการเปลี่ยนแปลงของสารเคมีอื่นๆ ทำให้น้ำแข็งในระบบสุริยะมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากน้ำแข็งที่เราพบบนโลก แต่สุดท้ายมันก็คือน้ำที่เราสามารถพึ่งพาอาศัยได้บนอวกาศครับ เราจึงกล้าพูดได้เต็มปากว่าปัจจัยสำคัญไม่แพ้ออกซิเจนคือน้ำที่ต้องใช้กินใช้อยู่และดำรงชีวิตต่อไปหากอนาคตเราได้เดินทางออกนอกอวกาศและท่องอวกาศไปยังที่ไกลแสนไกลเราคงต้องแวะเติมน้ำตามจุดต่างๆเพื่อใช้ประโยชน์ไม่ต่างจากการขับรถระยะไกลและแวะเติมน้ำมันเพื่อไปต่ออย่างแน่นอน